เฮาเป็นคนดี
เป็นตากินอยู่บ่ มือน่ะล้างอยู่บ่มือ
กูบ่ไปพาไปซื้อเล่นตะเลบ่ไปเนาะ
น่ะมีดน่ะ
นอนใต้หน้าผา
ใส่ครบๆ เครื่องนะ พริกป่นนี่
นี่ มันแข็งเนี่ย มันต้องมีน้ำ ต้มน้ำปลาแดกใส่ ถ้าโลกเราบ่เหมาะสมกันนะ ต้องมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายเสียเปรียบ และฝ่ายหนึ่งฝ่ายเป็นโลกเป็นอันนี้ เฮาเมียใหม่เฮาต้องยอมนะ เฮาเฮ็ดแฮงบางทีก็เฮาถามหมอสิ ว่าแล้วอดเป็นยังไง มือแรกมีเข้าใหม่ มันก็จริง มึงก็แรง กูก็แรงเนี่ย เอา บางทีเฮารักกันด้วยหน้าตาเรา ด้วยใจเรายังรู้ว่า เออ ให้มันจะแข็ง ไม่ผู้หญิงกับผู้ชาย
อ๋อ เป็นตาแซ่บไปมันนะ เป็นตาแซ่บ
โอ้โห น่ะผู้ชายเฒ่า ชายเฒ่านะ กูยังไม่ได้เฒ่า
เปิด อ้าว แกงปลาดุก อ้าย แกงปลาดุกพัน
นะ ชอบก็ดังแล้ว มีแต่แม่กูนะ
อ้าว แซ่บอีหลีว่ะมันนะ บ่อยากเว้าความแซ่บนะ เบิ่งในน้ำนะ สมปิด
โอ้ เพลงเหรอ
อ๋อ โต ผมหล่นเด้
โอ้โห นอนบ่หลับ เขย่าก่อนนะครับ เดี๋ยวเข้า นี่จะเคยเก่า อันนี้
มันก็เต้นดึบดับดึบดับแท้วะเนาะ มันแข็งเหรอ
สอดมา ไข่เต่าจับไว้เด้อ ปลาที่กระเด็นลงท่อ นี่ของแท้ อันนี้ทำแบบสะอาดนะ ไม่ใช้มือนะครับ ใช้สเตนเลส อ่ะ เอาเลย โอ๊ย น้ำลายเลย ดูแล้วเคย